หนูคะตอนนี้ชีวิตหนูโด่งดังมากเลยไม่มีใครไม่รู้จักชื่อบิวกัลยาณีหนูก็ต้องเปลี่ยนไปบ้างหลายคนก็มองว่าอุ้ยเดี๋ยวนี้เธอหยิ่งมากทำไมเขาเม้ามอยว่าเธอหยิ่งฉันเห็นเธอก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ค่ะ จริงๆ หนูเป็นคนที่ไม่หยิ่งเลยนะคะ ไม่ไม่หยิ่งเลย เพราะว่าพื้นฐานเราเองเนี่ยพ่อเป็นพ่อเป็นภารโรง แม่เป็นแม่ค้า เพราะฉะนั้นแม่เข้าโรงเรียนเนี่ยแม่ให้ไหว้ตั้งแต่เสาธง เสาธงโรงเรียนเลย ต้องไหว้ทุกวัน เสาไฟฟ้าแม่ก็ให้ไหว้
คนทุกคนก็ให้ไหว้หมด
ใช่ค่ะ
อืม
ขอทงขอทานอะไรแม่สอนให้ไหว้หมด
อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าปกติหน้าของหนูถ้าเวลาคุยกันปกติเนี่ยเธอไม่หัวเราะเธอไม่ยิ้มหน้าเธอก็แบบดุไปนิดนึงไหมเอออะไรเงี้ยอาจจะเป็นความคมของใบหน้าของเธอก็เลยทำให้ดู
หน้าดุใช่ไหมคะ
คงจะวีนหรือเปล่า
จริงๆ คนที่ไปคุยแบบนี้อาจจะเจอหนูตอนที่หนูปวดห้องน้ำหนักๆ หรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะอาจารย์ จริงๆ <laughs> หนูเป็นเหมือนกันนะ
เขาอาจจะไปทักเธออ๋อถ้าเธอปวดท้องขี้ขอประทานโทษนะคะดิฉันพูดหยาบภาษาใต้ปวดฉี่ใช่ไหม
แบบ ใช่ ใช่ คือ คือบางทีมันก็ไม่ไหวแบบพี่คะรอแป๊บหนึ่งได้ไหมหนูเข้าห้องน้ำก่อนอะไรเงี้ย
เอ
หน้ามันหน้ามันอารมณ์มันก็ไปใช่ป่ะคะ
อ ใช่เธอลงจากคอนเสิร์ตมาเต้นเต้นฉี่จะลาดลงมาก็มาถ่ายรูปหน่อยค่ะคุณบิวค่ะเดี๋ยวก่อนได้ไหมคะอะไรเงี้ยเออ
ใช่ ใช่ อ่ะใช่บางที่พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยไปอออยู่หน้าประตูเลยไปจิ้มดูไปแอบดูอะไรเงี้ยหนูก็ปี๊ดใส่หนูก็ไม่ผิดใช่ไหมคะไปแอบดูหนูทำไมในห้องน้ำอะไรเงี้ยประมาณนี้
อาจจะเป็นไปได้ เขาก็อยากดูน้องบิวเวลานั่งส้วมว่าหน้าสวยไหมหรือเปล่าเออแต่จริงๆความเป็นศิลปินหนูพูดไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเขาชอบเขารัก โอ้เขาแทบจะแบบเข้ามาอยู่ติดประชิดตัวแล้วไม่ไปไหนเลย
ค่ะ
หนูไม่มีคนดูแลหรอคะเวลาหนูออกคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้ค่ะ
น้อยค่ะแทบจะไม่เอาไปเลยเพราะหนูคิดว่าคนดูแลเรื่องเยอะ
อืมใช่นะศิลปินไม่เท่าไหร่หรอกอีพวกผู้จัดการกับ พี อาร์ นี่แหละค่ะแสบทั้งนั้นเลยค่ะฉันก็ว่าอย่างนั้นเนาะเห็นด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะหนูขาเพื่อนเก่าๆที่เรียนโรงเรียนเดียวกันที่ทางใต้เขาว่าหนูเปลี่ยนไปเยอะมากเขาเมากันทั้งสุราษฎร์นี่
ค่ะ ค่ะ
ทำไมเขาพูดกันอย่างนั้นล่ะหนู
เอ่อจริงๆแล้วถ้าพูดตามตรงเลยนะคะอาจารย์เวลาเขานัดเจอกันก็คือเวลางานของเรา
อืม
เวลาเรานัดเจอไม่ว่างเพราะมีลูกมีผัวหมดแล้ว ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรอยู่ที่บ้านใช่
เข้าใจเออเนาะ
เขาก็เลยแบบจะให้หนูไปหาจะให้อะไรเงี้ยอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ
งานเราชีวิตเราไม่เหมือนคนอื่นเนาะ
ใช่ค่ะใช่
วันหยุดปีใหม่เดี๋ยวเขาหยุดกันยาวยืดเลยเธอต้องร้องเพลงทุกวันวันละไม่รู้กี่ที่เพราะมันเป็นความสุข
เทศกาลคืองานของเรา
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วอย่างนี้จะว่าหญิงได้ยังไงอะไม่เจอกันก็หาว่าเดี๋ยวนี้นี่นัดก็ไม่เคยมาบิวเดี๋ยวนี้ไม่มีทางมาหรอกเขาดังแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เธอมีอะไรอยากจะพูดกับเพื่อนๆที่สุราษฎร์ไหม
เออ
แหลแหลงให้เข้าใจที่อืม
ถ้าเกิดพบเห็นเจอกันได้นะเข้ามาทักได้เลยเพราะว่ายังเป็นเหมือนเดิมแต่ถ้าสมมติว่าไปเจอกันหลังเวทีข้าวไม่ถึงจริงๆหรือข้าวไม่ได้จริงๆซอห่อไม่ให้ข้าวอันนี้คอยว้ากันอีกทีคอยเคลียร์กันอีกทีแต่ถ้าเจอกันข้างน้องเนี่ยเผินอย่างเหมือนเดิมค่ะ
แล้วจะเจอได้ยังไงล่ะเวลาไม่ตรงกันเพื่อนเพื่อนยังเหมือนเดิมค่ะแต่แต่ไม่เจอกันเลยจะเหมือนเดิมยังไงล่ะใช่ไหม
ค่ะ
เวลามันไม่ตรงกันจะให้ทำยังไงนะคะเออนี่แล้วเขาก็ยังมีพูดกันอีกนะตลอดเส้นทางที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนสนับสนุนเธอเหมือนกันหลายคน
ค่ะ
เห็นเขาว่าเธอเนรคุณแม้กระทั่งคนที่ช่วยเธอแจ้งเกิดแต่ยุทธจักรนี่เธอก็ไม่มองไม่ดูดำดูดีไม่ทักทายว้ายบิวฉันว่าเธอต้องแก้ข่าวนะ
จริงๆมาเริ่มแรกเลยเนี่ยเขาเมาส์กันว่าหนูกับโปรดิวเซอร์เป็นแฟนกัน
อ่า
เพราะฉะนั้นพอเราเริ่มมีคอนเสิร์ตเข้ามาพอเราเริ่มดังโดนเมาท์เรื่องนี้เนี่ยเราก็จะต้อง
ห่างออกหน่อย
ห่างออกหน่อย ทีนี้พี่คนที่เขามาแต่งเพลงให้ทำให้เรามีชื่อเสียงว่าเราเป็นสาวรามยามเย็นตั้งตั้งเขาเรียกตั้งตัวให้เรานะคะเอ่อพอไปพอพอออกอัลบั้มจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่มีชื่อว่าเป็นโปรดิวเซอร์เรา อันนั้นคือเขาไปคุยกับผู้ใหญ่จริงๆหนูไม่รู้เรื่องหนูมีหน้าที่ร้องอย่างเดียว
อ๋อ เราเป็นเพียงแค่ร้องอย่างเดียว
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นจะหาว่าหนูเนรคุณไม่ได้เพราะหนูไม่รู้เรื่องจริงๆ
กลายเป็นว่าหนูเนี่ยพอเวลาจะดังขึ้นมาก็ไม่ใส่ชื่อเขาไม่เห็นเขาทั้งที่เขาอยู่เบื้องหลังหนับหนุน
ใช่ค่ะ
อุ้ยตายแล้วนี่ถ้าหนูไม่พูดจากปากของหนูวันนี้นะคนเขาไม่เข้าใจแล้วเกิดมีคนเอาไปพูดต่อในทำนองแบบนี้บิวเสียหายนะ
ตอนนั้นแรงมากค่ะอาจารย์ลงหนังสือพิมพ์มีเหน็บมีแขวะมีเอ่อขึ้นต้นบอใบไม้อยู่เป็นนักร้องลูกทุ่งเพื่อชีวิตอะไรเงี้ย
แล้วทำไมหนูไม่เชิญนักข่าวสื่อมวลชนจัดแถลงข่าวที่ตึกอาสยามเอาให้มันสนั่นไปเลยล่ะ
หนูคิดว่าเราสามารถคุยกันเองได้แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยคือแค่ยกมือไหว้เขาก็เดินผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เหรอคะแล้วตอนนี้บิวได้อธิบายกับพี่เขาฟังหรือเปล่า
ยังค่ะ
อ่ะพูดพูดพูดเขาอาจจะนั่งดูอยู่ก็ได้ที่กล้องนี้ค่ะกล้องตากล้องคนนี้หล่อมากหนูพูดเลยค่ะ
<laughs> ค่ะก็ถ้าเกิดพี่ฟังอยู่นะคะจริงๆหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใส่ชื่อโปรดิวเซอร์หรือค่าเปอร์เซ็นต์หรืออะไรก็ตามเพราะว่าวันนี้หนูคิดที่จะเป็นนักร้องวันเดียวพอหนูได้ทำตามความฝันของหนูแล้วในระบบเรื่องของบริษัทหนูไม่รู้จริงๆค่ะถ้าเกิดพี่เข้าใจผิดยังไงหรือเกลียดชังหนูวันนี้หนูกราบขอโทษด้วยนะคะ
ผู้ตายหนูน่ารักมากเลยค่ะผิดหรือไม่ผิดเราเป็นเด็ก
ค่ะ
แล้วเราก็เป็นศิลปินเราก็ต้องก้มหัวนอบน้อมถ่อมตนนี่แหละค่ะอาจารย์ว่าทำไมหนูถึงเจริญเร็วแล้วก็รุ่งเรืองมาเพราะหนูเป็นคน forgive and forget
ขอบคุณค่ะ
รู้จักที่จะให้แล้วก็ลืมลืมไปซะอะไรอย่างเงี้ยหน้าหนูก็เลยดูสวยวันสวยคืน
ขอบคุณค่ะ
ตลอดเส้นทางที่ผ่านมาหนูคิดไหมคะหนูดังเร็วเป็นนิดนึงหรือเปล่ามันก็เลยแบบเหมือนแบบเดินแหวกคนอื่นเขาออกมาหมดเลยสะดุดกันไปเป็นแถบเป็นแถวก็เลยว่าหนูหยิ่งบ้างเนรคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ยข่าวไม่ดี
เมื่อสิบปีที่แล้วค่ะอาจารย์ยังยังไม่มีลูกทุ่งเพื่อชีวิตแนวนี้
ใช่
แล้วก็หนูยังเด็กมากตอนนั้นยี่สิบเอ็ดปีแล้วก็พอโปรโมทปุ๊บภายในสองเดือนเนี่ยหนูมีคอนเสิร์ตเลยคนรู้จักเลยทั่วประเทศหนูก็เลยตกใจไงคะตกใจดังจากเรียนเรียนอยู่เนี่ยไปไหนมีคนทักจะกินข้าวก็ไม่ได้กินจะเดินห้างก็คนโน้นมาดึงคนนี้มาดึงเราก็เลย
อืม
จากจากความใฝ่ฝันเนี่ยกลายเป็นความแบบระแวง กลายเป็นแบบโอ้ยเนี่ยยังกินข้าวไม่อิ่มเลยพี่เรียกถ่ายรูปอีกแล้วพี่รอหนูหน่อยไม่ได้เหรอแล้วก็มีมีเงินไงคะมีเงินมีคนเข้ามาเอ่อไปไหนเขาให้แซงคิวก่อนทำให้เรารู้สึกว่าเรามีอำนาจ
อืมเหลอเหลิง
เหลิงใช่ค่ะ
อุ้ยตายแล้วแสดงว่าความเป็นศิลปินเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าถ้าใช้ไม่ถูกที่
ใช่ค่ะ
หนูก็จะกลายเป็นคนหลงตัวเองบ้าอำนาจเอาแต่ใจ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งบิวไม่ได้เป็นเลยใช่ไหมคะ
ปีแรกค่ะ
จะเป็นเหรอคะ
<laughs>
<laughs> ไม่เป็นใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วอืมเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ตอนนั้นน่ะตกใจมากกว่าทำตัวไม่ถูก
อืม เข้าใจค่ะ
อ้าวเขาให้เราแซงคิวเหรอเออไม่ไม่เป็นไรครับพี่หนูนั่งตรงนี้ก็ได้ ไม่ต้องนั่งบนโน้นก็ได้อะไรเงี้ย
อืมเอาเป็นว่าคุณผู้ชมเจ้าขาเห็นไหมคะน้องยี่สิบนิดเดียวมีผลงานที่ดังสถานปัตตภีเสร็จแล้วความดังไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เลยวางตัวไม่ถูกบางทีก็อาจจะมีอะไรผิดพลาดไปบ้างก็เลยโดนเมาส์ว่าดังแล้วลืมตัวบ้างเนรคุณบ้างหยิ่งบ้างแต่ตอนนี้ไม่เป็นละรู้ดีหมดแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่เป็นเลยค่ะ เราจะอยู่ไม่ได้เลยถ้าไม่มีแฟนเพลง
ค่ะดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด